เฮ้ย
เสานอกเสานอก มึงจะเอาตั้งแต่ลูกแรกเลยไง
สงสัยจะโดนก่อนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มึงถ้ากัดซ้ายไม่ได้อะมึงเสร็จ
เรียบร้อย
เอ้ยเอ้ยโคตรเข้าขาคู่นี้โคตรเข้าขา
ผิดตำแหน่งเราหรืออะไรไม่ได้พี่ต้อมผมจะเต็ม
นี่ฮะ ตัวในตำนาน
ไหน
โอ้มันอยู่ฝั่งโน้นแล้ว
นั่นแม่นะ
เออเนี่ยตัวนี้นะ
เอ้ย
เอาดิเอาดิ
เอ้ย แบงค์ยิงด้วย เออซ้ำไป โอ้โหคุยเอ้ย โอ้ แม่งนึกว่าเข้า
ไม่มีใครยืนกลาง ไม่มีใครเก็บกลาง บางเก็บไป
มึงจะลงอีกเหรอ
เอาผมลงนี่ได้ ไม่ได้วิ่งไงไม่ได้วิ่งไงยืนอยู่หน้าอย่างเดียว
ไม่มีประโยชน์เลยยืนอยู่หน้า ไล่ต๊อกต๊อกมายังดี
ไม่ไม่มันเหมือนมันช้ำไม่เลย
ฮะ
ไม่ไหวก็หยุดไปเถอะ
มันเจ็บ
มึงจะพักเหรอ
ไม่น่าพักเลยเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวที่หน้าเล่นไม่ได้
ไม่มันเส้นมันกระตุกนี่ไม่ไหวหรอกอย่าไปเล่นเลย เดี๋ยวเจ็บหนัก
รอดูอาทิตย์หน้าอีก
ล้มเองหรือว่าโดนสอย
บอลบอลมันอัดไปเดี๋ยวขามัน
อ๋อ
หลังที่เจ็บตามแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย ตายแล้ว
โอ้โห อัจฉริยะเลยลูกนี้อัจฉริยะเลยงงทางสนาม งงเลยงงเลยลูกนี้ โอ้โห สุดยอดนะสอนสุดยอด
ที่เล่นอยู่ เล่นเล่นดูดีกว่าแล้ว แต่ว่าจะโอเคเราจะไปเข้าเอา
ยิงเลยหลวงปอน แบงว่างแล้วสอแบงว่างแล้วไปแบงว่างแล้วเอ้ย ไป ถ้าดีใจหน่อยถ้าดีใจหน่อย <laughs> โดนมือป่ะเมื่อกี้ โดนมือป่ะไม่โดนนะ <laughs> สีแดงเบาเบาได้เบาหน่อยอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไม่มีคนเล่นด้วยยิงเยอะอย่างนี้ <laughs>
ฝั่งนี้นำสองศูนย์แล้ว
เออ สีแดงเบาได้เบานะอาทิตย์หน้ามีคนเล่นด้วยเก่งเกิน แบงค์ยิงเลย ซ้ำไปเออยิงเข้าไปเอาฟาวเหรอคุณไปสกัดน้องเหรอ ไหวไหมไหวไหม
มามาไปทุกวัน กลับก่อน
ฟังกลับแล้วเหรอ โอเคโอเค
เดี๋ยวโอนให้
โอเค
บอกย้ายผมสูงเลยพี่ตี
นี่เป็นไงเปิดไซไซเปิดไซไซ
ไปหัวไป
ใช้อะไรพี่ตี
ใส่ก้อย <laughs> เปิดไซไซ เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปแล้วคนเดียวแล้ว
ล้มล้มอันนี้ล้มเออ เปิดมาเปิดมาแบงว่างแล้วนะโส จูเนียร์แบงว่างแล้วจูเนียร์จูเนียร์แบงว่าง
เล่นอย่างพี่พี่ก็ไม่มีแรงใช่ไหมพี่ก็เล่นแบบ
ตายตายประตูตายลูกเนี้ย
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ยิงเลยไอ้หนุ่ม
เอ้ย
เอ้ย
ครับสวยสวย
แม่งเอาได้เอาได้เอ้ยเอาได้เอ้ย
แม่งด่า
เท่าไหร่
เออ
สองหนึ่งหรือหนึ่งเท่า
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
มีโอกาสดูมีโอกาสดูเวลาเหลือแปดนาที <laughs> อุ้ย อสอไปลากไปลากไปลากไป ลากไป ยิงดิแบงค์เออเออ สุดยอดอ่ะ
นี่พี่ตี
ฮะ
ถ้าผมฟิตฟิตจริงผมตามเขาทัน
อสอ
สมัยเมื่อก่อนนี่มาเล่นกับพี่ตี โอ้สมัยเมื่อก่อนวิ่งฟิตฟิตวิ่งแป๊บเดียว ไปเนี่ยแป๊บเดียว เดี๋ยวนี้แค่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แค่วิ่งจากประตูมาถึงตรงนี้เหมือน พี่บอกว่าวิ่งจากประตูแค่นี้ เฮ้ยมีแบนมีแบน นาทีสามสิบวิ
สวย เอ้ย เอ้ย
โอ้โห
ลุงอาร์ตเคลียร์ เคลียร์เคลียร์เอ้ยสุดยอดสุดยอด
ข้างไม่เอาเอาออกหลัง
พอ
เวลาหมดเวลา